อ้าวสวัสดีครับที่ตัวเมืองนครปฐมครับ อาจารย์นี่แป๊ะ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  อันอันใหญ่นี่ไม่ได้อาจารย์ อันใหญ่แถบเนี้ย อ๋อตัวเช็คตัวเช็ค ผมจะรู้อาจารย์เลย ได้ดิได้ไม่ได้ได้ แล้วไว้ก่อนไม่แน่ใจไว้ก่อนได้อาจารย์ ถ้าแน่ใจเอาลงมาเลย เพราะมันไม่ได้ขึ้นไปมันไม่รู้หรอก มันโยนลงน้ำมา ดูอันพี่ก่อนอันพี่อันพี่มันลอยเยอะป่ะ มันต้องฟัดอันพี่ก่อน มันจะลงน้ำหรือมันจะลงหลังร่องอาจารย์ อืม มันกูว่าแล้วไง โอ้โหย